ไหนตืออยู่ไหน
จะได้เอาไปเลยอ๋อ ตักให้ป๋าช่วยหน่อยเด้เฮ้ยพวงนึง ป๋าไปออกกำลังก่อน
ตัดไปก่อนแล้ว ไม่ได้ใจ ใส่ที่แบบนี้ที่ว่าป้าตักข้าวไว้ที่มัดถุงยางเอามาเลย ข้าวมัดถุงยางนะ อ้าวคนนี้ชื่อตือ
ก่อนให้ป๋าเขาก็ยังป่วย
นี่ของคนนี้ชื่อตือกับคนนี้นี่ชุดนี้อย่าลืมนะคนละถุงเนี่ย ผสมของ คนที่ชื่อตือนะคะไม่ผสมของนี่ ของสำเพ็ง
อันนี้ของคนชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อตือกับสำเพ็งเนี่ยใส่ชามเลยลูกคนละชุด
ของที่ร้านคุณแม่นะก็จะมีหมูพวงนะ30 บาทหมูส้ม 40บาทนะครับ
ใส่บินไว้ด้วยนะ ตือกับไม่
ไป
ใส่บินไว้ด้วยนะครับของคนที่ชื่อตือนะครับ
ดีหัว สองชุดใช่ไหมเนี่ย
คนละถุงคนละนี่ มีตือกับ สำเพ็งนั่นน่ะ
เออรู้แล้ว
ไม่คุณแม่จะบอกไว้เพราะว่าเขาไม่จำ
ไม่ต้องบอก ก็บอกยิ่งงงใหญ่
ตัดให้หมดเด็ดลวด ไม่ทำกันไม่หมด
ใครตัก
อ้าวของป๋านักวิ่งครับ แม่มาเร็วก่อนกำหนดนะก่อนเวลานะคะเนี่ย ธรรมดานะคุณลูกไว้7 โมงกว่ากลัวคุณลูกรอนานมีความเกรงใจนะคะลูก ถ้าคุณแม่บริการไม่ดีขออภัยทุกคนนะคะขออภัยจริงๆครับ เสียงไม่มีแม่ก็พูด อ้าวชุดที่1ครับราดข้าวครับ
หมูส้ม160นะครับ
เดี๋ยวช้อนขึ้นเลย
สำหรับของร้านแม่ตุ้มนะ
หนูหยิบไว้เลยครับลูกเดี๋ยวคุณแม่จะผิดกติกามารยาทนะครับ เป็นก็ละ45
แล้วก็มี อีก110เดี๋ยวรวมไปอีก110แล้วแกง
คือชุดละ45ราดข้าวนะครับลูกชายครับ
ชุด ละ45ราดข้าวนะ
เยอะครับหนัก เองไม่กลัวขอให้ลูกอิ่มถ้าคุณแม่
เจ๊งไม่กลัวขอให้อิ่มนะ
ขอให้ลูกๆอิ่มอร่อยไปด้วยกันครับ
เนี่ย
ไม่ได้แบ่งให้คุณแม่นะคะ น้อยมากขออภัยด้วยลูก ของยี่หนู6ถ้วยมีอะไรเพิ่มไหมคะ
หูลั่นเปียะหูลั่นเปียะ
โอ้นั่นเปียะ
มีอีก 110 บาทตรงเนี้ย เงิน
หูลั่นเปียะเลยสนไอ้ฝัน
เบอร์2ยังไงลูกสามพวงเหรอลูก
เบอร์สองทีเดียวเลยครับ ใช่ครับ
พริกกระเทียมจัดหนัก
พี่ใส่แว่นนะครับเจ้าของ
อ้าวจ้านี่ ครับ อ้าวเบอร์สอง
เก่งจริง
ครับสามแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะไปหยิบเอาใหม่
<laughs> ถ้ามาแล้วก็เลยแล้วก็ไปหยิบเอาใหม่
ไปหยิบเอาใหม่
จุดเด่นของร้านเราคือลูกโดดนะคะลูกกับกระเทียม
ลูกโดดนะครับ
ลูกโดดกับกระเทียม นั้นคุณแม่ไปรายการช่องวันไม่มีเวลาพูดแล้วก็ให้เวลาคุณแม่แค่5 นาทีเอง
โอ้
ไม่ได้พูดอะไรเลย วันที่27นะคะลูกช่องวันออกรายการนะคะลูก
ครับ
เบอร์2ทุกอย่างนะคะลูก
จะร้านคุณแม่เป็นชั่วโมงนะ
โอ้ยน่ารักเนี่ยอันนี้เยอะหน่อยลูก
นี่ค่ะ
ของเราไม่ตรงปกให้ลูกค้าโวยวายได้เลยนะคะลูกถ้าของเราไม่ตรงปกลูก
เอาจ้าชุดหนึ่งชุดหนึ่งเนี่ยแต่ว่า เอามา
เบอร์2ของลูก
อีกอันหนึ่ง
เบอร์3อยู่ไหนลูก
นี่ครับอ๋อ
ของใครเบอร์ 3คุณอะไรลูกครับ
ผมครับ อันนี้
คิดไปแล้วยัง
ชุดละนี่ครับผม
ชุดละ 1อะลูก
ครับผม
4ชุดนะ
นี่มี
สี่ห้า
เบอร์
นี้ด้วย
สี่ห้า
สามนะครับ
กำลังตัดให้อยู่ครับ
ครับครับลูก
มีสี่ชุดเลยนะ
สี่ห้าสี่ห้าแล้วมีกลับบ้านเปล่า
อืม
อ้าว
อ๋อผิดแล้วมึงก็อย่างงงดิ
เออ ก็ พี่บอกให้คิดอีก
ก็ไม่ถาม
หมูหล่นหมูหล่น
หมูแล้ว
ว่าคิดหรือยัง
หมูหล่น เดี๋ยว ลูกชายแป๊บนึงลูก
เบอร์สามมาสาม
นี่ครับกำลังตัดเสร็จ
มาเลยมาเดี๋ยวผมตัดให้
นี่จะเสร็จแล้ว
มาเสร็จแล้วจะลงกระทะแล้ว
นู่นไงอยู่ที่นู่นอีกสี่ชุดนะ
ได้กี่ชุดแล้วเนี่ยชุดเนี่ย
อันนี้สามครับ
สามชุด
อันนี้สามสี่
สามชุดใส่เข้าไปเลย
อันนี้ลูกสาวเอานุ่มแล้วเอากรอบค่ะลูกเบอร์2
หมูทอด10 ชุดครับแล้วก็แหนมหนึ่ง
อันนี้เอายังไงครับลูกชายมีข้าวแล้วมีอะไร
อันนี้เดี๋ยวใส่ถุงเฉยๆครับป้าไม่เอาครับ
อ๋อครับครับ
อันนี้ทอดรวมไปเลยครับแหนมกับหมูคนละชุด
อันนี้ยังไงลูก แต่มันยังไม่ค่อยเปรี้ยวนะเดี๋ยวคุณลูกบอก
ไม่เป็นไรครับ
มา
เอาทำไมวันนี้ของคุณแม่แม่อร่อยไม่เปรี้ยว มันไม่เปรี้ยวจริงลูกทำไม่ทัน
แยกให้แล้วคนละถุง
หาอุปกรณ์ก่อสร้างก่อน
วันนี้คิวไม่เยอะนะคะลูกชายวันนี้ไม่ต่อแถวยาวเลยครับ
ครับ
ไม่ต่อแถวยาวนะคะ
ตอนนี้ลูกค้ากำลังทยอยมากันนะ
ไม่ต่อแถวยาวนะลูกวันนี้นี่ของใครเอ่ยของใครไม่มีเบอร์นะคะ ของใครนะคะลูก ไม่มีเบอร์นะคะใส่ชามเอาไว้
มีน้องสาวอยู่ตรงนี้
เบอร์สี่เบอร์สี่
นี่ครับก็เวลาแม่ทอดนะพอจะทอดหมูพอหมูใกล้สุกปุ๊บก็จะใส่กระเทียมนะครับใส่พริกใส่ลูกโดดลงไป
ห้าหก
เนี่ยไม่ได้อีกนะจะใส่หมูได้นะคะ
สีไม่มีสีบัตรคิวไอ
หายไปไหน
อ๋อสีไม่มี ป้าบอกว่าไหนไม่มีปล่อยผ่าน
ไปเลยข้าม
ผ่านเลยครับผ่านเลยลูก
อันไหนไม่มีปล่อยผ่านก่อนนะ
ไม่หรอกคนขโมยใส่เป๋าไว้ <laughs> แล้วกลับมานี่ไม่ได้เที่ยวแวะได้เลย มีบ่อย
มีบ่อยนะ
มีบ่อย
พอแล้วมั้งยายหนูเดี๋ยวจะแข็งนะลูกเนี่ย
แล้วก็เขียนไป
ใส่ใส่พริกใส่
ทำไม
เด็ดที่ลูกโดดนะใส่กระเทียมนะครับ
นี่นะลูก
เขาบอก
ครับ
คนก็งั้น
เทียมทอดนานแล้วแม่อยากให้ทานได้หมดไงไม่อยากให้ทิ้งของ
<laughs> เราอยากให้
ของน้องเขาชุดละพวง4ชุดนะคะ4ชุดแล้วก็นี่เบอร์3นะคะ
อ๋อเดี๋ยวน้องของบ้านเราก็
นี่ของลูก
นี่ก็
มี
ขอไอ้นี่
พวงใช่ไหม
ใช่
สวยๆหน่อยครับ นี่ของลูกมีลูกโดดด้วยลูกเบอร์2
เบอร์สองนะลูกโดดด้วยนะโอ้ย นี่น่าทานมากเอามายั่วๆกันนะวันนี้
100 บาท 3พวงเหรอลูก1 เดือนพัทยาลูก
เออ
คนเดียวนะคะ
ก็หลายพวงอ่ะ
นี่ให้แล้ว
อย่าไปรวมกันของลูกเบอร์2นะ
พริกไม่ต้องเยอะนะคะ เบอร์3อ่ะ
อันนี้ของเบอร์สองนะ
ไม่ใส่ถ้วยใส่อะไรให้ลูกทานน่ากินอ่ะ
อันนี้ของเบอร์อะไรเบอร์หนึ่งเอ้ยเบอร์อะไรนะเบอร์สองกันป่ะ
เบอร์3
เบอร์สาม
เดี๋ยว ผมจะ ไปชิมดูนะยั่วๆท่านเลย
ไม่ใส่ถ้วยให้ลูกให้ลูกได้ชิมเอามาใส่ถ้วย
ครับ
ของไป
ใส่กล่องก็ได้ทำให้มันสวยงามหน่อย
ทำไมไม่บอกก็ตอนแรก
เขาใส่ถ้วย
นี่ทำอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้
ที่นะครับทางพิเศษปุ๊บตัดใช้นะครับคือมาถึงแล้วก็ มาตัดนะครับ ก็เป็นแม่ก็จะเอาไปทอดให้นะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่านะครับ
จับถุงออก จับถุงออก
พวงกระเทียม20ลูก
สี่ฟองเท่าไหร่นะคะ
พวงละ35 4พวงลูก
อาจากอาโซนสี่
140
จ้าแล้วก็อันนี้45 คูณ 2หนูมีข้าวกี่ห่อลูก
มีข้าวนี่ค่ะสามห่อ
ข้าว3ห่อบวก30ลูก
บวก30บวก45คูณ2ใช่ไหม
ค่ะคิดตังค์ให้แม่เลยลูก
80 90 260แล้วก็หนูมีอันนี้กลับบ้าน
100 เดียวลูก
เดียวกันใช่ไหม
จ้ะ
ตัดแล้วหมดแล้วใช่ไหม อันนี้ไม่ตัดใช่ไหม
รวม
ตัดครึ่งก็ได้
430
คิดให้แม่สิลูก
อ่า
ร้าน
ของเรา
อร่อยนะ
อันไหน
มันไหลมันไหล
อันนี้ราดข้าวใช่ไหม
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดี
เดี๋ยวอันนี้ไม่ราด ตักไว้นี้เลยมันจะไหลลง
ลูกๆทุกคน คิดตังค์ให้คุณแม่ด้วยนะคะคิดของตัวเองนะลูกเพราะว่าคุณแม่